สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไลค์นะคะ วันนี้เรามาอยู่ใน ยาง budding นะคะ ที่เป็นพันธุ์ที่เราติดตามพันธุ์ดีแล้วก็คือพันธุ์ RRIT สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ ที่ เป็นน้ำยางออกดีนะคะ ฝ่าหกร้อยสองเท่านะคะ ทุกคน นี่นะคะกำลังสวยแล้วก็ต้นแข็งแรงมากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมใบนะคะ เขียวเข้มอย่างนี้เลยค่ะ ใบอย่างนี้เลยมีเขาสังเกตดูนะคะเขาจะมีนวลนะคะ นวลน้อยๆจับอยู่ทั้งใบเลยนะคะ เคลือบใบอยู่นะคะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ ยางพันหกร้อยนะคะ ยางพันสองห้าหนึ่งนะคะ เขาจะไม่มีนวลจับแบบนี้นะคะ สังเกตดูได้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบของเขาก็สวยนะคะ กลมแบบนี้เลยสมบูรณ์มากนะคะ เขียวแก่นะคะ อันนี้เขายังไม่อ่าใบเขายังไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอันนี้เขาเริ่มจะแก่นะคะ แล้วก็เริ่มเข้มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้นที่เขาสมบูรณ์นะคะ พร้อมปลูกแบบเป็นแบบไหนนะคะ ก็อ่า นี่นะคะทุกคน เขาจะตั้งเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ดูแลรักษาใส่ปุ๋ยนะคะ ฉีดยานะคะ อย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหม ดึงออกมาแบบนี้เลยนะคะ สมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะเอาไปลงแปลงสวนนะคะ ดูรากนะคะ นี่นะเพิ่งถอนออกมาเมื่อกี้ดูรากนะคะ ทุกคนเห็นไหม อืม อืม สวยมากค่ะทุกคนเห็นไหมคะรากออกมาแล้วนะคะ รากสวยนะคะ ต้นแข็งแรงเดี๋ยวเรามาดูต้นนะคะ เห็นไหมทั้งตาแผ่นตานะคะ ต้นลำต้นนะคะ สวยมากนะคะ เขียวเข้มนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต้นแข็งแรงรับรองนะคะ ไม่เอาไปไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ นี่นะคะ หิ้วแบบนี้เลย ทุกคนจะเห็นนะคะ จะหิ้วแบบนี้เลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ ถ้า อันนี้นะคะ จะขอบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่อ่าเราเอาไปปลูกนะคะ เอาจากเจ๊ไปปลูกแบบนี้นะคะ เอาเราเอาไปผ่าถุงแล้วเราหิ้วแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน เอาถุงออกแล้วเราก็หิ้วแบบนี้ได้เลยนะคะ เดินไปแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าอ่ายางผ่าถุงออกมาแล้วจะแตกนะคะ รับรองว่าที่นี่ไม่แตกนะคะ ทุกคน อ่าก็เคล็ดลับก็คือนะคะ เพื่อให้ความแน่ใจว่าทำไมถึงไม่แตกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราจะปลูกนะคะ เราก็เอาไว้ในร่มซะก่อนให้ให้ดินมันอ่าไม่เปียกจนเกินไปนะคะอ่าแล้วเราก็ปลูกได้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ยอดกำลังแก่สวยแบบนี้เลยจ้า นี่นะคะทุกคน อันนี้ ใบเพฉลาดตอนนี้ใบกำลังเพฉลาดนะคะ นี่นะคะ สวยๆ อันนี้ก็ใบแก่ นะคะ ใบแก่อันนี้เราเอาไปปลูกได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ ทุกคนเราจะไม่ได้ล้มแถวไปนะคะ เราจะเลือกนะคะ เลือกเอาที่ต้นที่ปลูกได้นะคะ ปลูกแล้วดี ปลูกแล้วโต ปลูกแล้วสวยเอาไปนะคะ นี่นะคะ ใบกำลังแบบสวยมากนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน อ่า แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แปลง อ่า พัน อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ นี่นะคะ ทุกคน ถ้าใครนะคะที่เพื่อนๆแวะมานะคะ อ่า มาดูพันยางหรือว่ามาเอามาอะไรนะคะ ก็จะมาทางนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ทางหน้าบ้านนะคะ ปลำยางอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะได้เจอกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ นะคะ ต้นสวยๆนะคะ นี่นะคะ มาดูใบอันนี้ สวยมากค่ะทุกคน โอ้โห บอกเห็นแล้วยัง แหม อยากจะปลูกนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ เห็นแล้วยังอยากปลูกเลยดูดูใบนะคะ ใบ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ฉีดยาเชื้อราป้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าเออ เวลาที่ฝนตกชุกแบบนี้อาจจะมีเชื้อราหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า อันนี้ป้องกันก่อนก่อนที่จะให้เพื่อนๆไปนะคะ นี่นะคะ นี่แบบนี้เลยจ้า เป็นพัน อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่ ที่ลงในข่าวนะคะ ในข่าวในช่อง อ่าข่าวนะคะ แล้วก็ เขาจะเป็นยางพันธุ์ออกดีนะคะ ออกดีฝ่าหกร้อยนะคะ สองเท่าตัวนะคะ แล้วเขาก็จะมีผลผลิตนะคะ ตามปีที่ของเขาที่ หมายถึงว่าเวลาที่ เจ็ดปีแล้วกรีดนะคะ ผลผลิตได้ประมาณนี้นะคะ พอปีที่แปดเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ใบลักษณะใบแก่แบบนี้นะคะ รับรองว่าพันธุ์ที่นี่นะคะ ของจริงของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเอามาจากศูนย์วิจัยยางนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เราเอามาจากศูนย์วิจัยยางโดยตรงนะคะ แล้วเอามาขยายเอานะคะ ทุกคน นี่นะคะ กว่าเราจะได้แม่พันธุ์นะคะ เราต้องใช้เวลาเป็นปีนะคะ เพราะว่าเราจะเอากิ่งมาขยายพันธุ์ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเติบโตของเขานะคะ อยากจะบอกว่าใบสวยมากค่ะ เดินกลับไปกลับมาแบบนี้อยากจะบอกว่าใบสวยมากนะคะ อ่า อยากจะปลูกด้วยซ้ำนะคะ นี่แบบนี้ นี่ ใบเขียวเข้มแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยนะจ๊ะเพราะว่าเวลาที่เราเลือกไปนะคะ เราไม่ได้เลือกใบแบบนี้ก็เอาไปให้ไม่ใช่นะคะ ใบแบบนี้ก็เอาไปให้ไม่ใช่นะคะ เราจะเลือกไปใบพอที่ว่าเอาไปลงแล้วเขาสามารถโตขึ้นเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปชะงักนะคะ ไม่ต้องไปชะงักนั่งรอนะคะ นี่นะคะ ใบแบบนี้เราไม่เอาไปให้แน่นอนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็ เอาความสวยงามนะคะของพันยาง RRIT สามเก้าศูนย์สี่ มาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากอีกนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคน คลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้า